เหตุการณ์โรงงานผลิตพลุที่จังหวัดสุพรรณบุรีระเบิดค่ะ แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ ณที่ตรงนี้ค่ะ เคยเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ และสาเหตุในครั้งนี้มาจากอะไรวันละเรื่องวันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องเหตุการณ์พลุระเบิดในประเทศไทยเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นบ่อยครั้งค่ะ และแต่ละครั้งเนี่ยความสูญเสียความรุนแรงไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ จากเหตุการณ์ที่มูโนะนราธิวาสและที่เชียงใหม่เมื่อปีที่แล้ว เราถอดบทเรียนกันไปถึงไหนแล้ว เสร็จหรือยังก็ยังไม่รู้นะคะ แล้วก็ยังมาเกิดเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีต่อมาในปีนี้อีก ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้และก็ถือว่าเป็นเคสแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยทีเดียวค่ะ อานุภาพความรุนแรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าทำให้โครงสร้างอาคารเนี่ยพังราบเป็นหน้ากองเลยค่ะ มีผู้เสียชีวิตกว่า ยี่สิบสาม ราย และก็ยังมีร่างที่รอยืนยันอัตลักษณ์อีก และในจำนวนนี้ก็ยังมีเจ้าของโรงงานพลุและก็ลูกชายอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตด้วย และคนงานส่วนใหญ่ที่ไปทำงานในโรงงานนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนในพื้นที่ค่ะ เป็นชาวบ้านที่เขาอยากจะทำงานใกล้บ้าน ซึ่งสำหรับโรงงานนี้ค่ะ ได้ขออนุญาตต่อนายทะเบียนอำเภอเมืองสุพรรณบุรี อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เป็นใบอนุญาตแบบปีต่อปี แต่ที่สำคัญคือโรงงานแห่งนี้ค่ะ เคยเกิดเหตุการณ์ระเบิดมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ครั้งก่อนเนี่ยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ และบาดเจ็บอีกสี่คน ต้นเหตุของการระเบิดครั้งที่แล้วเนี่ยคาดว่าเกิดจากไฟที่ปะทุจากเตาถ่านค่ะ และคนงานเนี่ยเขาก็น่าจะรีบเอาถังดับเพลิงไปฉีดดับไฟ แต่สะเก็ดไฟเนี่ยค่ะเกิดการกระจายตัวก็เลยกระเด็นไปโดนกองดินปืนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็มีการปิดโรงงานไปค่ะ แล้วก็กลับมาเปิดอีกครั้ง แล้วก็มาเกิดเหตุซ้ำอีกครั้งเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ และความรุนแรงเนี่ยทวีมากกว่าเดิมค่ะ คาดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพนักงานเนี่ยต้องเร่งทำงานค่ะ เพื่อที่จะส่งออเดอร์พลุให้ตามที่ลูกค้าสั่ง ซึ่งพลุที่ผลิตในโรงงานแห่งนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นระเบิดลูกบอลค่ะสำหรับไล่นก และก็มีพลุประเภทอื่นด้วยค่ะ ส่งออกขายไปทั่วพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนสาเหตุในครั้งนี้ค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ออกมาบอกว่าคาดการสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ที่ทำให้โรงงานแห่งนี้ระเบิดก็คือ มีวัตถุระเบิดลักษณะดินปืนค่ะ ที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ระเบิดค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้คนล้มตายเนี่ยเกิดจากสารโพแทสเซียมคลอเรตค่ะ ซึ่งสารนี้เป็นวัตถุดิบที่อยู่ในหัวไม้ขีดไฟพลุดินปืนอะไรพวกนี้แหละค่ะ และขณะนี้ค่ะก็ได้มีการสั่งปิดจุดเกิดเหตุชั่วคราวแล้วนะคะ เพราะว่ายังมีสารกำมะถันตกค้างอยู่ค่ะ อนุญาตให้เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นค่ะที่สามารถเข้าพื้นที่ได้แต่แม้ว่าโรงงานแห่งนี้จะตั้งอยู่ห่างจากชุมชน และได้รับใบอนุญาตตามกฎหมายจริงนะคะ แต่ก็น่าติดตามค่ะว่าเราจะต้องกลับมาถอดบทเรียนเกี่ยวกับโรงงานผลิตพลุอีกไหม และจะถอดเสร็จกันเมื่อไหร่ และมาตรฐานความปลอดภัยของคนที่ทำงานในโรงงานแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไง จะเข้มงวดขึ้นหรือไม่ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่มีให้ทุกวันค่ะ